ครับ ขอกราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เสียงตามสายเช้ามื้อนี้เฮาก็มีเรื่องมาประกาศประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมและเช่นเคย เอามื้อนี้นายธนงถ้วยแล้วก็ได้ทำการสตาร์ทรถอีแต๊กแล้วครับ ตั้ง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 ขึ้นมาแล้วก็เข้าเกียร์ถอย ถอยออกมาอย่างนิ่มนวล มื้อนี้เรามีภารกิจไปแก่ฟืนครับ ว่าสิไปแก่ฟืนมาไว้ถ้าเผาถ่านครับผม หลังจากตัดไว้หั่นประมาณเดือนกว่าแล้วครับ ตัดไว้แล้วก็ถิ่มไว้ให้มันแห้งจักหน่อย จั่งไปแก่เอา ด้วยรถอีแต๊กส่วนตัว ตอนอยู่ในบ้านบ่อยากถ่ายปานใดครับ อยากอายคน มาฮอดแล้ว นาหลวงกว้างใหญ่ นาประมาณเคิ่งไร่ ไถอยู่นี่ 8 มื้อบ่ทันได้ว่าจะฮ้อม จุดแรกแหกหมานครับ ถอยขึ้นมาเอาเลยครับ ไม้ติ้ว นี่ไม้ติ้วต้นนี้ผมตัดไว้ ตัดยากอยู่ครับ ตัดมามันบ่ล้มแล้วมาขนขนขนมาผู้เดียวครับผม ตั้งกล้องไว้ผมก็ขนขึ้นไปซะก่อน จั่งค่อยเอามาเรียงอีก ขนไปขนมารวบรัดตัดตอนเรียบร้อยเสร็จสรรพ เตรียมรถอะยะ เดินทางครับ กลับไปอีกท่งหนึ่ง ไปที่นาโคก มาฮอดแล้วก็ขนลงมาลึงตึงตัง จอดรถเทียบท่า นี่แหละครับ เตาถ่านผม ผมได้จ้างบริษัทบุตรดาการเผามาปั้นเตาให้ หลังจากนั้นผมก็ไปขนฟืนมา 4 ปีแล้วครับ เตาถ่านตัวนี้ นี่เตาถ่านอันนี้นะครับ 4 ปีแล้ว ตอนนั้นผมจ้างเพิ่น 300 บาทมาปั้นให้ ขนมาเรียบร้อย อันนี้เป็นมื้อใหม่นะครับ ตอนนั้นผมขนมาไว้มื้อวาน แล้วก็มื้อต่อมาผมก็มาเอาฟืนเข้าเตา ผมก็ตัดคอนไว้ ท่อนพอดีแหละครับ ผมก็มาเรียงเรียงเรียงไว้ทางใน คนเข้าไปอยู่ทางในผู้หนึ่ง ก็เจ้าของผู้เดียวนั่นละ ก็เข้าไปทางในเอาไปเรียงเรียงเรียงไว้ให้มันติดกัน ติดที่สุดเท่าที่ติดได้ ง่ายๆว่าให้มันหลอมเข้ากันตัวเดียวกันโลดนะ เอาก็มาวาง เอาส่วนหนึ่งมาวางไว้ปากเตา ก็เข้าไปเรียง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 ไว้ เตาผมหนึ่งเตานี่ออกผลิตถ่านให้ผมได้ประมาณ 4 ถึง 5 กระสอบ กระสอบที่ 5 นี่ก็สิเต็มแหน่บ่เต็มแหน่ แล้วแต่บาท แล้วแต่เทื่อครับ แล้วแต่เทื่อไหม้ดีไหม้บ่ดี แต่ว่าส่วนมากสิไหม้ดีเด้อครับ แต่ว่าก็สิมีอันนี้แหน่นิดหน่อย ก็สิเป็นเตาสอบที่ 5 นี่สิเป็นพวกกาบพวกหยังมันกับถ่านนำเล็กน้อย อันนี้ผมก็ออกมาอยู่ทางนอกก็ขนกบไปลบมาลบมาลบไปอยู่นี่นะครับ เอาจนมันแล้วจนมันเต็มเตาพุ้นนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเดือนกุมภาและมีนา ทางการได้มีประกาศว่าหยุดการเผา ลดการเผานะ ประชาชนทั้งหลายแหล่ ผมก็เลยปฏิบัติตามนโยบายของเพิ่นอย่างเคร่งครัด โดยการงดเผาครับ ผมก็บ่เผา เซาเผาก่อนคราวหนึ่ง มันผ่านเดือนนั้นมา ผมก็จั่งค่อยเผาครับ เผาก็ผมก็บ่ได้เผาเป็นธุรกิจเป็นหยังดอกครับ ผมก็เผาเฉพาะใช้ในครัวเรือน คือสิบ่ว่ากันดอกเนาะครับ เพราะว่าผมสำรวจเบิ่งแล้ว ไอ้นาใกล้กันใต้กันลงไปนี่ เพิ่นก็บ่ได้รับผลกระทบ ผมก็เลาะถามเพิ่นแล้วล่ะว่า ถ้าเวลาผมเผาถ่านนี่ มันมีควันมีหยังมาบ่ เป็นผลกระทบบ่ มีสุขภาพจั่งใดจั่งใด เพิ่นก็ว่าโอเค บ่เป็นหยังดอก เผาโลดบักหล้า เพิ่นก็ว่า โอเคครับผม ผมก็เลยทำการเผาครับ ปีหนึ่งก็เผาอยู่แต่ในยามแล้งนี่ครับ ยามฝนก็บ่ได้เผา เพราะว่าผมก็เผาไว้เฉพาะใช้ในครัวเรือนครับผม มิได้มีการขายแต่อย่างใด ไม้ก็ตัดเอานำไร่นำนานี่แหละครับ บ่ได้เป็นไม้หวงห้ามไม้อิหยังเท่าดอก ก็บ่ได้ เป็นไม้ที่ว่าผิดกฎหมายเป็นหยังดอก บ่ได้ตัดไม้ทำลายป่าปานใด ก็ตัดไม้หัวไฮ่ปลายนานี่แหละครับ มาเผาถ่าน เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เอาไว้ถ้านึ่งข้าวเป่าไฟครับ เฮ็ดแนวอยากแนวกิน ใช้ชีวิตตามวิถีนี่แหละครับ ก็บ่ได้เพื่อการค้าขายอิหยังดอก เรียบร้อยแล้วครับ เต็มอะยะ แน่นหมดย่างก็บ่ได้ เข้าไปที่สุมไฟใส่เบิ่ง หลังจากเอาฟืนเข้าเตาเรียบร้อย ผมก็เอาดินมาปิดปากครับ ปึ๊บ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  เอา อันนี้ดินมันสิเป็นดินโพนนะครับ ดินโพนแล้วก็เอามาใส่กับเฟือง ยอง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 ใส่กัน ไปขุดขี้ดินโพนมาแช่ใส่กะละมังไว้ก่อน เอิดน้ำแช่ไว้ เอาเฟืองมายำยำยำใส่ ยำใส่แล้วมาปิดมาโอบครับ ปึ๊บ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  แบบนี้แหละครับ มาแล้วครับ บาดนี้ มื้อนี้ตี 3 ครับ ตอนนี้ มาดังไฟใส่เตาถ่าน เพราะว่าจากนี้ไปหาค่ำ มื้อของมื้อนี้ ตี 3 จากตี 3 ไปหา 6 โมงแลงนี่มันต้องติด เพราะว่ามื้ออื่นจั่งสิบ่ได้ลุกมาดังใส่อีก มาแล้วบ่ควัน ควันกำลังมาหอยๆ โอเคครับ โอเคครับ ผมเริ่มทำการจุดแล้วครับ เมื่อคืนผมลุกมาจุด ตี 3 ลุกมาจุด แล้วก็จุดวันนี้นะครับ มื้อนี้ก็เที่ยวจูไฟอยู่นี่เรื่อยๆ ควันก็สิออกฝั่งนี้ ปั๊บ อันนี้ เบิ่งครับผม บรรยากาศบ้านเฮา พระอาทิตย์บ่ทันขึ้นเด้อมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่บัดตอนขวดครับผม อีกจัก 3-4 มื้อก็ขวดเป็นถ่านออกมา เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ว่าถ่านเฮาสิเป็นจั่งใด สวยงามตามท้องเรื่องบ่ หรือสิเป็นจั่งใด โอเคครับ